ในตอนที่ 3 นะคะ เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการบันทึกเสียงค่ะ เป็นการบันทึกเสียงของเราเข้าไปในคลิปวิดีโอ ทุกคนสามารถทำตามกันได้ง่าย ๆ ด้วยวิธีดังนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ไอคอน Music นะคะ เป็นไอคอนที่ 2 จากนั้นก็จะมีคำว่า Record กดได้เลยค่ะ เมื่อได้เสียงที่ต้องการแล้วเนี่ย ให้ทุกคนติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วก็มาฟังเสียงกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอสาธิตการทำอาหาร วิธีง่ายๆ แค่นี้ละค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยอัดเสียงของตัวเองลงไปในคลิปวิดีโอของเราได้ คลิปวิดีโอสาธิตการทำอาหาร เราเนี่ยสามารถ record เสียงของเราเนี่ยตรงไหนก็ได้ของวิดีโอนะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมของการใช้งานหรือว่าในคลิปวิดีโอนั้นๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่อยาก record เสียงของตัวเองนะคะ ก็สามารถ track เพลงได้ง่าย ๆ ตามที่เราได้เคยสอนกันไว้เพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยเงียบจนเกินไป คลิปวิดีโอสาธิตการทำอาหาร